ของจำนำโชคชิ้นนี้มีราคาจำนำอยู่ที่
สัปดาห์ที่แล้วหากยังจำกันได้ คุณต้าเพิ่งทำแจ็คพอตแตกจากการทายราคาจำนำป้ายหยุดตรวจได้ถูกต้อง วันนี้หมวกดำน้ำจะนำโชคให้กับพี่จิ๋วและพี่บอยได้อีกหรือไม่ เงิน 50,000 บาทนั้นรออยู่ มาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
ตำแหน่งแรกนะตำแหน่งแรกขอให้โชคดีค่ะ
อันนี้ไม่รู้จริงๆ
ตำแหน่งแรกมาเป็น
ถูกไปหนึ่งตำแหน่งแล้ว
ถูกแล้วหนึ่งถูกแล้วหนึ่งตำแหน่งที่สองมา0 0 0 0 0 0ตำแหน่งต่อไปคือ0 0 0ถูกสองตำแหน่งแล้วนะคะ
ถูกสองตำแหน่งแล้วนะครับ ถูกสองตำแหน่งไปแล้ว
ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งที่สามมาเลย ถูกสามตำแหน่งแล้วเหลือแค่สองตำแหน่งตำแหน่งต่อไปคือ
เฮ้ยถ้าถูกหมดนี่คือแจ็คพอตแตกนะ ถ้าถูกสองตำแหน่งนี้นะแจ็คพอตแตกนะครับคุณถ้าถูกสองตำแหน่งนี้นะ
แตกค่ะ
อุ้ยมือเย็นเจี๊ยบเลย
พี่เอ
อุ้ยมือเย็นเจี๊ยบเลย
พี่เอ ดูเลขใหม่นะ07680ตรงทั้งหมด5ตำแหน่งอย่างนี้เขาเรียกว่า
แจ็คพอต มันเป็นอย่างนี้แหละคุณตำรวจ บอกขยันแตกดีจังเลยแจ็คพอตของเรานี่เป็นอีกหนึ่งครอบครัวนะเป็นไงพี่จิว
โอ้ยพี่นึกถึงลูกอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมือเย็นจะเป็นลมไหมเนี่ย
ลูกอย่างเดียวเลย
ครับ
นึกถึงลูกมาก
โอ้โห
คิดถึงลูกที่สุดเลย
คิดว่าจะแตกไหมพี่จิว
ไม่เคยคิดหรอกค่ะไม่คิดว่าจะแตกแต่ทีนี้ว่าแต่สัญญากับลูกว่าจะซื้อรถไฟฟ้าให้ลูก ได้ซื้อแล้วไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้แจ็คพอตแตก
สั่นเลย
ดีใจ
ดีใจครับ
โอ้ยดีใจ
เฮ้ยมีอะไร
มีอะไร
อยากจะบอกกับลูกที่บ้านบ้างเผื่อคุณลูกดูอยู่
แม่กับพ่อรักลูกนะและแม่กับพ่อจะทำทุกอย่างเพื่อหนูให้หนูได้เรียนสูงๆให้หนูได้มีความสุขเหมือนเด็กคนอื่นนะลูกนะ
ไปดูเฉลยกันมาพี่จิว
อย่าเพิ่ง
เพื่อความชัวร์นะว่าเลขเมื่อกี้ที่พูดมาเนี่ยมันเรียงถูกจริงๆนะ
ค่ะ
ใช่
อ้าวไปดูหลงโจ้กันค่ะ
ไปดูเลยครับหลงจู้ข้างหลังนี่อ่ะ
ชิ้นนี้เขาเรียกว่างานย้อนยุคก็คือทำ reproduct ขึ้นมาเพื่อทดแทนของโบราณแท้ๆ หัวดำน้ำชิ้นนี้มีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปี ราคารับจำนำอยู่ที่ 7,680 บาทครับ
โล่งไป
เราต้องบอกว่านอกจากแจ็คพอตแตกเมื่อกี้นี้นะพี่ได้ไป 50,000 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ยังไม่ได้แค่นี้นะเพราะก่อนหน้านี้พี่ได้สะสมมาแล้วเงินจำนำพี่ 3,500 บาทรวมกับเงินสะสมจากการตอบคำถามอีก 14,000 บาทวันนี้พี่รับไปทั้งหมด 67,500 บาท ขอบคุณค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือไถ่ของสำเร็
ไถ่ของสำเร็จ
จ โอ้โห
เนี่ย
คือเราต้องบอกว่าเราเห็นรอยยิ้มแบบนี้แล้วก็ความสนุกแบบนี้ได้เสมอนะคะในรายการของเรานี่แหละเกมรับจำนำนะคะทุกวันอาทิตย์เวลา
ครับ
6 โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ
และอย่าลืมนะครับเปิดมานะฮะทุกเย็นวันอาทิตย์แบบนี้คุณก็จะมีรอยยิ้มแบบนี้ใครที่เดือดเนื้อร้อนใจนะครับอย่าลืมนะเกมรับจำนำช่วยคุณได้นะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ผมชยามิชัยและน้องเบนลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ